งัวมงคลแปดชนิด สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้อาจารย์หนานต่อยจะพาทุกท่านมา รับฟังผญาปัญญาของชาวเวียงสาที่รวบรวมเกี่ยวกับ งัวมงคลทั้งแปดชนิดไว้ในหนังสือโครงการจ้อมหอมผญาเวียงสาไว้ให้ลูกหลานวันนี้เราจะมาดูกันว่าใครมีวัวมงคลตามตำราไว้บ้างท่านก็เก็บไว้นะครับ ชนิดที่หนึ่งครับงัวอุสุภราช ในตำราเขาบอกว่ามีลำตัวสีดำนวลมีด่างอยู่เจ็ด เจ็ดแห่งนะครับ อยู่ตรงไหนบ้างอ่าอยู่ตรงใบหน้านะครับด่างตรงหน้า ตรงขาทั้งสี่ขา นะครับขาทั้งสี่ขา ตรงหน้าอก ตรงหางนะครับเขาเรียกว่า วัวอุสุภราชนะ ท่านไหนมีก็เก็บไว้นะครับเป็นงัวมงคล ชนิดที่สองครับงัวจงกลนะครับบางตำราเรียกว่างัวกระบินลักษณะก็จะมีสีแดงบริสุทธิ์บอกคุณสมบัติว่ามีไว้สำหรับกษัตริย์นะครับ ชนิดที่สามครับงัวหา โอ้งัวหาเป็นยังไงเขาบอกว่ามีสีขาว นะครับสีขาวล้วนเลยนะครับ บอกคุณสมบัติว่ามีไว้สำหรับกษัตริย์เช่นกันนะครับ งัวที่สี่ครับชนิดที่สี่งัวหงส์มีลักษณะคือมีสีเหลืองนะครับเป็นสีเหลืองทั้งตัว ชนิดที่ห้ามีรูปทรงงามสีเหมือนเมฆบอกคุณสมบัติว่าจะให้ลาภแก่เจ้าของโอ้รูปทรงงามสีเหมือนเมฆมันก็คือวัวสวยนั่นแหละครับ ก็ต้องให้ลาภแก่เจ้าของนะครับก็ถูกต้อง ชนิดที่หกครับสีทองแดงนะครับลักษณะลำตัวก็จะเป็นสีทองแดงชนิดที่เจ็ดมีกายาดุจเกล็ดปลาพร้อยพรายบอกคุณสมบัติว่าป้องกันอันตรายนะครับส่วนชนิดที่แปดคือมีเสี้ยนตโนด นะครับ เมื่อเอ่อเรา อ่านตำราแล้วโอ้เราก็มาพิจารณาดูใช่ไหมครับท่านผู้ผู้ชมครับท่านผู้ฟังครับ เอ่อครั้นเราจะหางัวทั้งแปดชนิดมา มาเป็นตัวอย่างมันก็คงหาไม่ได้หรอกนะครับ แต่ว่าก็เป็นตำราที่เขาบอกมาว่าเออแปดชนิดเนี้ยมันเป็นงัว มงคลนะครับถ้ามีไว้ จะทำให้เจ้าของเนี่ย มีมหันตมงคลโอ้โหมหันตะแปลว่ามากคือมีมงคลมากใช่ไหมครับเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์ ทรัพย์สินเนืองนองและขจัดภัยอันตรายต่างๆอันนี้ตำราเขาว่าไว้อย่างนั้นนะครับ ก็ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังมีข้อคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่า สิ่งที่ผม ไปพบไปเจอในตำราเนี่ยมันมันเป็นอย่างที่ ตำราว่าหรือเปล่าหรือท่านไหนมีความคิดเห็นว่า เป็นยังไงก็ คอมเมนต์มานะครับเราจะได้ เล่าสู่กันฟังนะครับเป็นองค์ความรู้ผญาปัญญานะครับไว้มีโอกาสผมจะนำเรื่องเกี่ยวกับผญาปัญญาต่างๆมาเล่าสู่ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ได้ติดตามกันนะครับยังไงก็หาก คิดว่า มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ที่แน่ๆช่วยกันกดติดตามนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการค้นหา ตำรับตำราสาระเนื้อหาต่างๆมาเล่าสู่ ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้ติดตามรับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับช่องอาจารย์หนานต่อยครับ